ครับผมก็เป็นความต่อเนื่องนะฮะแล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่ากระบวนการวางแผนนะที่เราจะทำผังชุมชนโคกหนองนาด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้วางแผนนะฮะกิจกรรมที่1ถึง5นะครับแล้วก็ทำตามนะฮะตามแผนเดิมทั้งหมดนะครับแต่เนื่องจากว่าเราให้ความสำคัญเรื่องของการ recheck การทำ double check แล้วก็การตรวจสอบข้อมูลนะครับเชิงลึกอีกครั้งนะฮะ ในเวลาลงพื้นที่รวมไปถึงกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนที่เราได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับได้มีการสำรวจความต้องการนะฮะในแต่ละเดือนในแต่ละกิจกรรมนะครับผลสำเร็จมีการประเมินแล้วก็ความคาดหวังที่เพิ่มมากขึ้นก็นำมาสู่นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นภาพว่า U2T ของเราเนี่ยมหาลัยส่วนตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศทั้งบัณฑิตทั้งนักศึกษานะครับทั้งภาคประชาชนรวมไปถึงผู้ที่สนใจในพื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เป็นที่พื้นที่เป้าหมายของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะครับแกนนำหรือรวมไปถึงเครือข่ายภาคเกษตรของเราเนี่ยตอนนี้เราเห็นภาพร่วมกันว่าการที่จะทำโคกหนองนาด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเนี่ย เราจะทำอย่างไรให้ความหลากหลายมันเกิดขึ้นในพื้นที่ต้นแบบนะครับแล้วก็กระจายไปพื้นที่ข้างเคียงนะครับให้เป็นขวัญกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการทำงาน นะครับตรงนี้ที่อาจารย์ลิสต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับที่เราได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่เรากำลังจะวางแผนเพื่อดำเนินการให้ มันมีความหลากหลายในมิติของการทำงานนะฮะการอบรมเชิงปฏิบัติการเนี่ยไม่ได้เป็นการมานั่งฟังบรรยายแล้วแต่เป็นการลงมือปฏิบัติจริงทำจริงแล้วก็สร้างให้เกิดเป็นรูปธรรมที่แท้จริงนะฮะ นะครับอันที่หนึ่งคือหัวใจเดียวกันณวันนี้เราได้พื้นที่ที่เป็นหนองนะฮะตรงนี้ที่เป็นหนองตรงนี้นะฮะเราได้พื้นที่ตรงนี้มาแล้วนะฮะก็เกือบ4ไร่เราตั้งใจว่าจะให้เป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ที่เป็นรูปหัวใจนะฮะเราใช้ keyword คำว่าหัวใจเดียวกันนะครับก็คาดหวังว่าการพัฒนาแหล่งน้ำนะฮะรวมไปถึงการปลูกพืชผักนะฮะต่างๆที่อยู่รอบหัวใจเนี่ยรวมไปถึงไม้ดอกที่เราจะวางแผนเรื่องของปลายปีที่เราจะเอาไม้ดอกที่มีความสำคัญในเชิงของสัญลักษณ์เข้ามาปลูกก็เพื่อให้เป็นแรงดึงดูดรวมไปถึงพื้นที่เช็คอินนะครับในการถ่ายภาพนะฮะตรงนี้ก็จะมีระเบียงมี terrace นะครับนั่งพักคอยนั่งพักเช็คอินแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจที่จะเรียนรู้ทั้งระบบไปด้วยกันนะฮะอันที่2นะฮะแปลงหม่อนอัจฉริยะนะฮะเนื่องจากว่าสุรินทร์เนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของ ความสำคัญนะฮะที่อยู่ในทุกวิถีชุมชนในแต่ละท้องถิ่นทั้งจังหวัดสุรินทร์นะทางตำบลท่าตูมของเราเองก็เช่นเดียวกันนะเราจะส่งเสริมเรื่องของการปลูกหม่อน เลี้ยงไหมทำไหมทอผ้าไหมนะฮะก็เราจะทำตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำก็คือการปลูกหม่อนนะฮะตรงนี้เราก็ได้วางแผนที่จะทำแปลงหม่อนอัจฉริยะนะครับด้วยระบบน้ำหยดนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วก็เป็นแปลงหม่อนที่คัดพันธุ์คุณภาพเพื่อที่จะ ส่งต้นตอหรือส่งขยายพันธุ์ให้กับพี่น้องภาคประชาชนในพื้นที่ อันที่3นะฮะกระชังโกยเงินตรงนี้เนี่ยน่าสนใจว่า ที่เราลงพื้นที่มาเนี่ยเกษตรกรที่เขาทำนาแล้วเขามีพื้นที่บางส่วนที่ขุดสระไปบ้างแล้วเนี่ยเขาก็มีความฝันแล้วก็อยากจะเลี้ยงมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับปลูกสัก เลี้ยงสัก 2-3 เดือนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะขายได้ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาดุกปลาช่อนนะฮะก็ตรงนี้เราจึงใช้กระชังโกยเงินเนี่ยตรงนี้เราก็จะให้ภาควิชาการของเราที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วก็การทำเครื่องมือในการเพาะเลี้ยงนะครับกระชังโกยเงินจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยโกยเงินนะเข้ากระเป๋านะครับเข้าครัวเรือนของตัวเองนะครับอันที่4นะฮะฟาร์มแพะน่ารักแน่นอนนะฮะเป็นคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะสนับสนุนเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์การเลี้ยงแพะในพื้นที่ของตำบลท่าตูมถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชุดหนึ่งนะที่น่าสนใจเพราะว่าสามารถที่จะทำเป็นฟาร์มแพะแล้วก็เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ได้ในอนาคตนะฮะก็จะเป็นฟาร์มแพะน่ารักนะฮะก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเยาวชนนะลูกหลานนักเรียนนะฮะ ที่สนใจเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปให้กิจกรรมให้นมแพะให้หญ้าอาหารแพะนะครับอันที่5นะครับตะบันน้ำปันสุขนะตัวนี้ผมคิดมานะฮะก็เราคิดมาตลอดว่า ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะเราจะทำอย่างไรให้ภาคเกษตรกรหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่สามารถเข้าถึงน้ำหรือมีเครื่องมือการกระจายน้ำที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็เพิ่มนวัตกรรมนิดหนึ่งเข้าไปนะเพื่อให้มีความหลากหลายแล้วก็เข้าถึงแหล่งน้ำได้ง่าย ซึ่งผมคาดหวังว่าตะบันน้ำปันสุขปันความสุขตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราจะไปถ่ายทอดในกิจกรรมที่3ครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ท้องถิ่นสามารถเอาไปปรับประยุกต์นะครับเพราะว่าเป็นการส่งน้ำนะฮะที่เพิ่มแรงดันนะฮะโดยใช้หลักของ gravity นะครับแล้วก็การอัดแรงดันจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับสามารถกระจายน้ำได้ไม่น้อยกว่า 200-300 เมตรนะฮะในพื้นที่ข้างเคียงได้สบายๆเลยฮะ อันที่6นะฮะโต๊ะทรายสร้างสรรค์ อันนี้เราดำเนินการไปแล้วนะฮะแต่เราก็ยังอยู่กับเราตลอดนะฮะเพราะเราคิดว่าการให้ความสำคัญของเชิงภูมิสันฐานนะฮะภูมิสังคมรวมไปถึงภูมิประเทศต่างๆเนี่ยโต๊ะทรายสร้างสรรค์จะเป็นการจำลองนะฮะเชิงของพื้นที่ทั้งชุมชนทั้งตำบลทั้ง แปลงหรือแต่ละเกษตรแต่ละแปลงที่เป็นพื้นที่นำร่องเราจะเอามาจำลองในพื้นที่โต๊ะทรายแล้วก็จะมีวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะตอนนี้เนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไปให้เห็นก็คือเรื่องของทิศทางลมนะฮะทิศทางแดดนะครับตะวันออกตะวันตกนะครับ slope contour น้ำไหลไปทางไหนนะครับเราก็จะมามองภาพด้วยกันที่พื้นที่โต๊ะทรายสร้างสรรค์ อันที่7นะฮะเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของกิจกรรมของเราเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าเรา ใช้โดรนเจ้าวิหารตัวนี้เนี่ยเรามีทีมงานบัณฑิตนะครับของเราที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการบินโดรนนะฮะการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในการสำรวจภูมิประเทศนะฮะเราพยายามที่จะแปลงฐานข้อมูลทั้งหมดมานำไปสู่การปฏิบัติจริงแล้วก็การวางแผน ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เอามาแค่จากฐานข้อมูลใน Google Map นะฮะเราเอามาจากภาพถ่ายนะฮะของโดรนแล้วก็การเก็บข้อมูลไทม์ไลน์แต่ละเดือนแต่ละเดือนการเปลี่ยนแปลงนะฮะจากฤดูแล้งนะฮะไปที่แห้งแล้งตอนนี้เริ่มมีฝนเข้ามาแล้วเราก็เริ่มเห็นทิศทางไหลของน้ำนะฮะการใช้ Google Map อย่างเดียวไม่สามารถอัปเดตนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ real time แต่ถ้าโดรนเนี่ยเราถ่ายวันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าหลังฝนตกแล้วน้ำจะทิศทางไปทางไหนนะฮะก็ตัวนี้ต้องยกให้ว่าโดรนเจ้าวิหารอย่างแท้จริงนะครับ และสุดท้ายนะฮะรอบรั้วคาวบอยก็ ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะฮะที่เราอยากจะจัดระบบแปลงนาหรือพื้นที่เกษตรกรรมของเราเนี่ยให้มีสัดส่วนก็เราจะให้ความรู้เกี่ยวเรื่องของการทำรั้วคาวบอยอย่างง่ายนะฮะก็เป็นการผสมผสานเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะแล้วก็ให้ภาคเกษตรกรหรือ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยว่างเว้นจากการทำนาทำเกษตรได้ทำรั้วคาวบอยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่สามารถจำหน่ายให้กับชุมชนข้างเคียงหรือท้องถิ่นข้างเคียงได้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะฮะที่สนใจโครงการ U2T นะฮะมหาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศนะฮะได้ติดตามนะฮะเพจของ U2T ของเรานะครับและกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับของตำบลท่าตูมนะฮะเราจะยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการไปด้วยกันครับผม